ทำลายสุขภาพร่างกายและจิตใจ นะครับทีนี้สิ่งที่ทำลายสุขภาพร่างกายและจิตใจเนี่ย ในเรื่องของสิ่งเสพติดเนี่ย เห็นข่าวคราวในเรื่องของการบ้าคลั่งหรือการครองสติไม่อยู่หรือการทำอะไรที่เกินเหตุ นะหรือทำร้ายร่างกายตนเองหรือทำร้ายร่างกายผู้อื่น นะมากมายนะครับเพราะในเรื่องของ พฤติกรรมหรือการแสดงออก ของผู้เสพติดเนี่ยมันมีมากมายนะครับ ต่อไป ทำลายสังคม นะครับชุมชนใดถ้ามีผู้ ค้าผู้จำหน่ายผู้เสพมากนะสังคมนั้นก็เสื่อมโทรม นะ สังคมนั้นก็จะ เป็นสังคมที่อยู่กันแบบ ไม่มีความสุขนะครับ ต่อไปทำลายเศรษฐกิจ นะเรื่องของสิ่งเสพติดนี่ทำลายเศรษฐกิจแน่นอน แล้วก็ทำลายประเทศชาติ นะจากส่วนบุคคลเป็นส่วนรวม นะแล้วก็ถึงระดับประเทศนะครับถึงระดับประเทศทีนี้สารเสพติดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ครูว่านับวันมันจะรุนแรงมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะทีนี้ไอ้บางทีเขาก็เรียกว่าไอ้วัตถุอะไรนะที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะจากตรงนี้นะ นะครับสิ่งเสพติดหรือสารเสพติดนะหรือบางทีเราจัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ตามนี้นะครับ นะครับ ในเรื่องของ ฤทธิ์ ของสารเสพติด นะที่นี่เราก็แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเสพครับโทษเสพแล้วมันออกฤทธิ์ กระตุ้นประสาท ประเภทที่สองออกฤทธิ์ กดประสาทหรือบีบประสาท ประเภทที่สาม ออกฤทธิ์หลอนประสาท และประเภทที่สี่ออกฤทธิ์หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า วัตถุออกฤทธิ์เนี่ย ก็คือสิ่งเสพติดที่เราเสพเข้าไปแล้วเนี่ย ทำให้ร่างกายเกิด หนึ่งอาการฤทธิ์ออกแบบหลอกกระตุ้นประสาทสอง บีบประสาทหรือกดประสาทสามหลอนประสาทสี่ออกฤทธิ์หลายๆอย่างเนี่ยนะซึ่งเราก็ทราบดีแล้วนะครับนักเรียนก็เรียนรู้ในตั้งแต่ช่วงชั้นที่3แล้วว่า อันตรายต่อร่างกายอย่างไรนะสิ่งเสพติดจะออกฤทธิ์อย่างไรบ้างนะทั้ง4ประเภทนี้นะครับนะทีนี้มาดู ในประเทศไทย นับวันทวีคูณรุนแรงเพิ่มขึ้นนะหรือปริมาณอาจจะมากขึ้น นะ ก็ต้องพยายาม อยู่ในเรื่องของ <coughs> เนี่ยเจ้าหน้าที่และก็หน่วย งานของรัฐบาลเอกชนร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการปราบปราม นะการปราบปรามนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็อาจจะมีครูบาอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ นะช่วยเหลือกันในเรื่องของการดูแล นักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ นะไม่ให้ติด กัญชา ไม่ให้เสพยาบ้า นะเรื่องของมึนเมาก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอาจจะเป็น ค่านิยมที่ผิดๆนะของกลุ่มวัยรุ่น นะครับของกลุ่มวัยรุ่น และก็เยาวชนทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนระดับชั้นม.6 เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่โตแล้วจะต้อง มีจิตสำนึก นะว่าสิ่งไหนที่มันผิดมันถูกนะแล้วก็บางคนอาจจะหลงผิด ไปติดยาเสพติดแล้ว ก็มาคิดได้เลิกได้นะต้องไปบำบัดรักษา แล้วก็ เยียวยาในเรื่องของผู้ติดสารเสพติดนะหรือตัวเราเองเนี่ยเราเลิกยาเสพติดมาได้ก็ถือว่า สุขภาพร่างกาย จิตใจ ก็ปกตินะดีขึ้นนะครับ ทีนี้ปัญหาความรุนแรงของทุกประเทศนะบางทีอาจจะมี นักค้ายาเสพติดระดับประเทศหรือค้าระหว่างชาตินะลักษณะนี้นะครับเราเห็นข่าวกราวในเรื่องของ แก๊ง หรือในรูปของอะไรนะของขบวนการยาเสพติดนะครับหรือขบวนการค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้จะมีมากมายนะครับ หลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นปัญหาความรุนแรงระหว่างประเทศนี่ก็อาจจะเป็นผลแน่นอนในเรื่องของสิ่งเสพติด จำเป็นอย่างยิ่งเราต้องเฝ้าระวัง อย่าให้เกิด สิ่งเสพติดในชุมชนเราในครอบครัวเรา ในโรงเรียนเรานะครับ ที่นี่มีผู้ติดสารเสพติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องของ ความต้องการทางร่างกาย และก็มีผลทางจิตใจนะครับ ทีนี้สารเสพติดเนี่ยมันก็มีมากมาย นะ แต่ครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนทราบว่า อย่างแอมเฟตามีนหรือพวกยาบ้ายาอียา ซียาเอนจอยยา ดำอย่างนี้เพราะที่เขาเรียกกันนะครับประเภทพวกนี้ เนี่ยพวกนี้ หลากหลายหลายรูปแบบ ทีนี้พวกยาบ้าล่ะ พวกตระกูลนี้นะหรือพวกยาบ้าเนี่ย เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งนะครับตัดไปดูนิดหนึ่ง เราก็ไม่สามารถเอาของจริงมาได้ เพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ก็ให้นักเรียนดูภาพแล้ว เป็นเม็ดนะครับเม็ดของยาบ้าลักษณะนี้นะครับ ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นประสาท นะมีฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะสิ่งที่อันตรายมากที่สุดนะครับก็คือยาบ้านี่แหละ มันจะกระตุ้นประสาทส่วนกลางนะครับประสาทส่วนกลางและทำให้เกิดความรู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ ที่เรียกว่ายาขยัน บางคนง่วงก็ต้องกินอะไรเงี้ยช่วย ให้กระตุ้นนะช่วยให้กระตุ้น นะแต่ถ้ากินไปมากๆหรือติดก็ทำลายร่างกายนะครับ นะบางคนที่เมายาบ้าจะออกมา อาละวาดก็มี ต่อไปพวกสารระเหย พวกสารระเหยมีมากมาย นะครับสารระเหยมีมากมาย นะ เดี๋ยวสารระเหยเยอะแยะนะครับพวกนี้ พวกกาวพวกอะไรพวกนี้นะครับ นะ แล้วก็ต่อไปพวกยาชูกำลัง ยาชูกำลังนะภาพพวกนี้พวกยาชูกำลังแล้วก็แปะๆแล้วไม่บอกยี่ห้อมันไม่ได้โฆษณาให้นะครับ นะเราไม่โฆษณาให้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ต่อไปประเภทพวกกัญชา กัญชาก็จะเอาใบหรือเอาดอกมานะครับกัญชา พวกกัญชาจะเป็นลักษณะนี้นะกัญชา เอาใบเอาดอกมาเนี่ย เรารู้จักประเภทแล้วนะแล้วใบกระท่อมเป็นยังไง ใครมีต้นกัญชานี่ผิดกฎหมายไหมครับ ผิด ปลูกต้นกัญชาไว้เนี่ยที่บ้าน ผิดมีความผิดนะ ปลูกใบกระท่อมต้นกระท่อมไว้ก็ผิด ใบกระท่อมจะใหญ่กว่าใบกัญชานิดหนึ่งเดี๋ยวลองดูใบกระท่อมนะเป็นลักษณะไหนนะ เนี่ยเป็นลักษณะนี้ใบกระท่อมเอามาเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ทำให้เมาได้ทำให้ ติดได้ นะกัญชาไม่เคี้ยวนะกัญชาอาจจะเสพสูบเข้าไป มวน สูบหรือสูบบ้องกัญชาด้วยบ้องกัญชานะหรือ อาจจะใส่ไปในอาหารก็ได้ ได้ไหมครับได้นะครับ ทีนี้ กัญชาที่สูบเป็นบ้องๆจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ เราจะได้เห็นว่าเป็นบ้องกัญชา นี่นะครับ ต่อไปฟิน เฮโรอีน นะพวกฝิ่นเนี่ยก็คือได้มาจากอนุพันธ์จากพืชนะต้นฝิ่น นะก็จากฝิ่นก็เคี่ยวเป็นอะไรนะเคี่ยวเป็น มอร์ฟีน เฮโรอีนนะเฮโรอีน ฝิ่นก็ได้มาจากดอกฝิ่น ดอกฝิ่นลักษณะนี้นะครับเห็นดอกฝิ่นสวยๆนะ นะครับ เนี่ยฝิ่นเฮโรอีนมอร์ฟีนนะก็ได้มา ฝิ่นมาเป็นฝิ่นก่อน นะมาเป็นฝิ่นก่อนจากฝิ่นเคี่ยวมาฝิ่นอากรีดจากดอกฝิ่น ก็มาเป็นยาง ยางก็มาเป็นมอร์ฟีน จากมอร์ฟีนก็เป็นเฮโรอีนนะครับ ทีนี้มาดู กรีดจากส่วนไหนเดี๋ยวดูนิดหนึ่งจาก นี่ไง จากดอก นะกรีดเอามากรีด เอายางไง พอกรีดยางเสร็จก็ เอามาเคี่ยวนะ เนี่ย เอามาเคี่ยวเป็นก้อนๆนี่ครับ เนี่ยจากดอกที่กรีดตรงนี้มาเป็นรูปนี้แล้ว นะจากรูปนี้นะ เราเห็นแล้วนะ หรือเอามาเสพก็ได้พอเป็นอย่างนี้เขาก็มาเสพก็มีนะรูปของการเสพเป็นฝิ่นลักษณะนี้เป็นฝิ่นนะครับเนี่ย นะเอามาเสพได้ ฝิ่น ทีนี้จากฝิ่นก็เป็นมอร์ฟีน มอร์ฟีนจะแรงกว่าฝิ่น10 เท่า จากฝิ่นเป็นเฮโรอีน เฮโรอีนก็จะแรงกว่าฝิ่นอีก10 เท่า นะอีก10 เท่า อันนี้ นี่พวก นี่เฮโรอีน นะฝิ่นเฮโรอีน ทีนี้เรารู้แล้วพวกยาบ้ายาอีฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนกัญชานะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำลายต่อร่างกายแล้วก็อันตรายต่อจิตใจด้วยนะครับ นะ แต่แถว ทางภาคเหนือ ทางดินแดนสามเหลี่ยมทองคำของประเทศไทยนะเมื่อก่อนมีปลูกฝิ่นปลูกกัญชากันมากนะเดี๋ยวนี้ก็ เลิกให้ชาวเขา มาทำไร่เลื่อนลอยหรือทำพืชเศรษฐกิจนะทำ โดยที่ไม่ต้องปลูกฝิ่นขาย <coughs> ทีนี้การปราบปราม นะการเฝ้าระวังด้วยการปราบปรามก็อยู่ที่หน่วยงานของสำนักงานปปส.นะครับสำนักงานปปส.หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ นะหรือสำนักงานปปส.ก็คือ สำนักงานอะไรครับปปส.นักเรียน สำนักงานปปส.ที่แบ่งออกเป็น เขตเป็น อะไรนะเป็นภาคอ่ะ สำนักงานปปส.แบ่งออกเป็นภาคมีทั้งหมด9ภาคนะภาคที่1ถึงภาคที่9เนี่ย นะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ภาค 1 ถึงภาค 9 นะแต่ถ้าเกิดว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ อยู่ในกระทรวงยุติธรรมเนี่ย จะมีภาคที่ 1 ภาคที่ 2 และภาคที่ 7 นะครับ นะที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ภาคที่ 7 นะครับภาคนั้นก็อยู่ต่างจังหวัดนะภาค 1 ภาค 2นะ ทีนี้มันมีที่ไหนบ้าง นะนักเรียนก็ฟังไปนะครับ ก็คือ ภาคที่ 1 ภาคที่ 1 ก็มี ต่างจังหวัดและปริมณฑล นะครับ ภาคที่ 1นะครับภาคที่ 1ก็มีที่ชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสมุทรปราการสระบุรีสิงห์บุรีและอ่างทอง นะครับนี่คือภาคที่ 1ต่อไปภาคที่ 2ภาคที่ 2นะครับ ภาคที่ 2นะแล้วก็อาจจะแบ่งออกเป็นเขต ครูพูดถึงภาคก่อนนะ ครูพูดถึงภาคก่อน นี่คือแผนที่ประเทศไทย นะครับ ภาคที่ 1เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับที่ชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสมุทรปราการสระบุรีสิงห์บุรีและอ่างทองต่อมาภาคที่ 2ภาคที่ 2ก็คือจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีระยอง สระแก้ว และสระแก้ว นี่คือภาคที่ 2ต่อมาสำนักงานปปส.ภาคที่ 3ได้แก่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญและอุบลราชธานี ต่อมาปปส.ภาคที่ 4ภาคที่ 4ได้แก่กาฬสินธุ์ขอนแก่นนครพนมมหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ด เลยสกลนครหนองคาย หนองบัวลำพูและอุดรธานี ต่อไปสำนักงานปปส.ภาค 5 ได้แก่เชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอน ลำปางและลำพูน ต่อไปสำนักงานปปส.ภาค 6ได้แก่กำแพงเพชรตากนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัย อุตรดิตถ์และอุทัยธานี ต่อไปปปส.ภาคที่ 8ได้แก่กระบี่ชุมพร นครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตระนอง และสุราษฎร์ธานี ต่อไปสำนักงานปปส.ภาค 9ได้แก่ตรังนราธิวาสปัตตานีพัทลุง ยะลาสงขลาและสตูล ทั้งหมดปปส.ภาคที่ 1 ถึงภาคที่9นะมี9ภาคนะทั้งหมด9ภาคนะครับนี่คือสำนักงานปราบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ต่อไป